ถ้าไม่ใช่เอกมาจะได้ใครติดไม่ได้เลยอะ
อันนี้เราอยู่ที่ดุสิตรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้มีน้ำตกด้วยนะครับนี้บรรยากาศ
ดอกบัวสวยฟ้า
ภายในโรงแรมนะฮะนี่ชั้นฟลอร์สี่ของดุสิตรีสอร์ทเราจะให้ดูบรรยากาศภายรอบๆแล้วกันนะครับ
ได้อาทิตย์ อยู่ไม่ไกล
นี้เป็นห้องฟลอร์สี่นะครับ ก็คือล็อบบี้ที่เช็คอินนะครับ ถ้าใครเข้าเคยเข้ามานะครับดุสิตรีสอร์ทเนี่ยจะเหมือนเป็นที่ลาดเอียงนะครับ มีทั้งหมดแปดชั้นนะครับ รวมฟลอร์เก้าเป็นห้องเหมือนดินเนอร์ในช่วงค่ำคืนนะครับ ห้องสูงสุดในการพักก็คือชั้นแปดนะครับ ในการพักก็จะมีน้ำตก มีสระว่ายน้ำมีทั้งโซนสระใหญ่สระน้อยสระ sea view ของเขานะฮะ ก็แล้วแต่ว่าจะด้านไหนนะครับ บรรยากาศภายในนี้นะครับ ก็จะมี อ่ามีจิมทอมสันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะมีจิมทอมสันครับ ด้านใน ก็จะมีหลากหลายที่ นะครับ
หลบกล้องออกตรงนี้ก็ได้ใกล้กว่า หลบกล้อง